สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู้ขู่สุขคนครับ ตักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ ร่วมแสดงความยินดีและก็ ร่วมเปิดงานนะครับ เปิดฤดูกาล วงใหญ่ครับ ตามมาครับพี่น้องครับ สายจวดมานำกันไปเนี่ย
จวดพี่น้อง
เบิ่งแย่งกันเด้อ เอาพี่เต้ได้มานำมื้อนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เอา ไอ้เซี่ยวนี่เราดูแล
โอเคครับเดี๋ยว
นี่ลูกสาว
นั่น
ดูหาลูกสาวยังไงนี่นี่น่ะนี่น่ะ
สวัสดีครับพี่น้องพี่น้อง
เนี่ยป้ากำลังไปมา นี่ท่านผู้ช่วยท่านอบตมาครับเชิญเชิญเชิญ
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮอด มองหน้างาน จังหวัดกัน
มาเด้อมาเด้อ
ตามมาครับพี่น้องตามมา
มันโยกอยู่สองมือ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปหลัง
ร้อยหลังร้อยหลัง
ร้อยหลัง
พอดีผ้าผู้รักผู้ใหญ่
ครับผม
เปิดงานพอดีครับ
ใส่ดูมา
บรรยากาศในห้อง เขากับรองเท้าเขาบ่ล่ะ ตรงนี้พูดน่ะ มีรองเท้ารองเท้าบ่ซัก
โอ้ย
เอา นะมันคนนี่ละมา
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง ต้องโทษ ผู้ใหญ่บ้าน
มื้อนี้ทำหน้าที่อารักขาก่อนอารักขาได้
ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง พาทีมงานของ ตำบลแพงเข้าครับผมเพื่อจะไปเปิดงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ครับผม
อย่าไปถือขวดเด้อ ใกล้ไหมใกล้ขึ้นจากไหม
ได้แล้วครับผม
เอา
แล้วครับ
มาแต่เบิ่งนี่มาแต่โดนแล้ว มาแต่มาเดี๋ยวเขาไปไปในห่างไปเดี๋ยวมานี่พี่เต้พี่เต้
เสียงกลางเสียงแหลมมาอีกนะครับ
นี่ลูกสาว นี่นะครับ นี่ครับ เพชรลำเพลินครับ แม่อยู่ไส เดี๋ยวแม่พ่อที่มากครับครับผม อันนี้ลูกสาวพอดี มา หาย่ายเนี่ยแหละมาหาคุณแม่ สบายดีครับพ่อ สวัสดีครับเรากินปลาแล้วพ่อเนาะกินแล้วกินแล้วกินแล้ว พ่อขอฉลาด ครับ นายห้างนี่นายอำเภอกุสุมพิสัยครับขออนุญาตนายครับ นี่ท่านคุณพ่อปอจ่าน้อยครับอันนี้นายห้างออฟไลน์ครับ นายอำเภอกุสุมพิสัยครับ
เอา
กันเนี่ย
เอา
นี่แหละ นี่หาคุณแม่ครับทุกคน
สบายดี <laughs> คือเก่า
ให้ปล่อยสลาบ้านเป็นศิลปินแห่งชาติ เมียสองคน ปิด มันตาม หมอเย็นบอกว่า
เป็นหนาเด็กหน่อย เป็นเด็กหน่อยก็น้องไปไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมพ่อโอ้แม่ เดินพ่อเลย
เห็นไหมกีฬาจะรอขึ้นว่าขึ้นช่วงไหน
รักขึ้นเพลงแรกเลย
เออเอา
อ๋อผู้เฒ่าเขา
สร้างสรรค์ผลงาน
ผู้เฒ่าเขาบ่ให้ขึ้น บ่เห็นกันโดนบ่เห็นกันเครื่องมือ
โอ้เห็น
บ่เห็นกันโดนบ่เห็นกันเครื่องมือ
มาดิเก่า
บ่เห็นกันเครื่องมือ
แม่ว่าผู้สาวเห็นผมว่า
เออมันไม่ได้ไปเห็นผมเลย
คือจัง คือจังคู่กับนักเรียนแหละเนาะ
โอ้ย
ย่ำเช้าย่ำแรงต้องวัดดี
ย่อยฟัง อย่าบอกว่าเห็นด่ามือเดียวนู้ว่าเห็นหนาพอหลายมือ
เอาอีกแล้ว
ไอ้ปากแดงคือย่าเลยเหรอ ย่าทาปากแดงทุกวันเลยเหรอ
สโลแกนอะไรนะปากไม่แดงอะไรนะ
โหดพ่อบักม่อบักแตงจวดจาดฟาดบึ้งพนะเอามาเลยถอมาเลยถอ
ปากแดงใจวายเลยวันนี้ปากแดงใจวาย
หน้าขาวเป็นแว่นเลย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
นี่ เอา
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
ครับได้เวลาเนาะพอดีนายอำเภอมันมากมาเปิดงาน
ต้อนรับไว้กันเนาะ อยู่ว่าท่านลูกมาอยู่
อยู่ใส่หลัง
เอ้า
กำลังเสียระบบเดี๋ยว
อะไร
เอามู
ธรรมดาแล้วพอดียาหาแรง
สวัสดีค่ะ
มือมาที่แรกมือเปิดห้องที่แรกก็ธรรมดาล่ะอยู่ใส่คือกันเด้อ ข้าหมูกันท้ายไปเรื่อยๆท้ายไปเรื่อยๆเอาคลิปไปเรื่อยๆพออาจารย์มาว่าเราไปบึงการหนองคาย อาจารย์มาว่าเข้าเฮ็ดเอา
เนาะได้ละเอาวันนั้นเวทียัง
ยัง
ไงที่ยังเดียวกับว่าผู้ดูแลน่ะ
กับมันบอกเป็นเนาะ
ท้าย
ผมมีโทรโข่งอยู่นี่
เอาอยู่ในรถสามอันไม่เอา
ผู้ใหญ่บ้าน นี่ผู้ใหญ่อยู่นี่ครับ นี่นี่อยู่นี่นี่ นี่นี่นี่
นั่นจึงจะใช่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับครับ อย่าลงอย่าลง
สวัสดีครับผมสบายดีครับ
ท่านประธานห้างครับ นี่
สวัสดีครับ
เป็น MC อยู่ MC อยู่เบิ่งอยู่
พี่หมูยอง
ครับ
เห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ในเพจใน ผมเพิ่งมานี่ครับครับผม มาถึง
เอาทีมงานออนไลน์บ่ล่ะ
ก็มาหลายครับปันสิงห์กับมาครับขอบดำโอ้เต็มไปหมดเลยครับ
ทีมงานประธานห้างกับบ้านบัดนี้
สาว
แม่สวัสดีครับ
รอเมื่อไรทำบุญฮอก็เตรียมน้ำมันไม่หมดแล้วฮอเตรียมไม่หมดแล้วดูยังไม่มีกำหนดการเลย
ให้คุณแม่ไปดูกำหนดก่อนว่าวันอะไร
วัตถุมงคลก็เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
โจเขารับงาน
งานมันเยอะ
เยอะ
ก็ไปเจอกันนะอยู่กรุงเทพ
ต้องไประบุก่อนค่ะ ขอบคุณ
เห็นอยู่บนสมุน
สทจัน
ประธานดีประธานดี
ให้เกียรติ
อยู่ตั้งนานเหรอ <laughs> เมาไป
เป็นกำลังใจให้ทีมงานสารเพชรบ้านแพงขอบคุณ
มาอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ก็ไลน์บอกต้องมานะมานะอะไรเนี่ย
เจ้าของเงินเจ้าของห้อ
นั่งว่าเจ้าของห้อไหมเจ้าของ
เจ้าของแท็กซี่เจ้าของแท็กซี่เจอกันอยู่ไลน์คุยกันอยู่ นี่หมูหยองหมูหยองคนตั้งอี เพลง เพลงอะไร
มานี่นะ
ไปเยอะพ่อไป
มากี่คนละคะ
มาคนเดียวครับมากับคนขับรถครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเดี๋ยวกำลังเอิ้นผู้ใหญ่บ้าน
ได้ละ
ศิลปินเดี๋ยวไหว้พระ
พ่อใหญ่ปอสลาดกะมา
ไอ้ย่างผู้เดียวบ่ได้ดอกคนหลง
ย่ายเขาจะไปน้ำเจ้าบ่ล่ะ
เออ
ผมคือใส่สุดไปแล้ว
อืม ไปล่ะ ไปหาพ่อปอฉลาดดู อีกรอบหนึ่ง
โอ้ยแม่นี่อ่ะ
จำได้บ่
จำได้ครับมัน
นี่สนิทกันเนี่ย
สมาชิกทุกคนนะครับทีมงานสาวน้อยเพลงครับเจอกันหน้ารถไฟตอนนี้เลยนะครับ
ชาติเนี่ยว่าสิเป็นได้บ่ท่านว่า
ดูนะครับน้องๆเจอที่หน้ารถพักนะครับ
แม่ตัวหาร้อยนึง อันนี้97ไม่ใช่ปอ9 9 9 4ฮะ9 9จำแม่นไหม ทึกเห็นยังวะ ไม่ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านสายตรวจ ลูกไส้เนี่ยลูกไส้ไงได้
ครับ
ไส้ปลา
อ๋อครับ
มาตั้งแต่ตอน
นั่น
เอากับว่าวรถว่าวเราเชิญได้เชิญนายเพื่อน
จะได้เจ้าดิแม่เป็นเวลาไปที่ก่อนนะ
ยศ
ของพ่อขึ้น พ่อขึ้นรับอะไรครับ
ไอ้ยุทธจะว่าวไปเลย เอาว่าวแล้วมันหยิบ
มือก็บังไง
<laughs>
บ้อง
สิ่งที่การแสดงสุดยอดครับ
เนี่ยที่ผมไทยแล้วก่อนเดี๋ยวผมไปไหว้พระมัน
ก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวตำบลแพ
ท่านนายอำเภอครับ
นะครับและพี่น้องชาวไทยทุกสถานที่ ให้เกียรติ มาร่วมงานวันสำคัญวันนี้นะครับเป็นการเปิด
ว้าว
ศิลปะที่ให้กับ